ไป
ครับ เรื่องครับ สวัสดีครับ
สองหนึ่ง
ฮะ
ลงลงไหม
ลงช้าลงไม่ได้ลงไวแล้วค่อยลง
แล้วขึ้นไวเหรอ
ลงทุก วันเสาร์เนี่ย นี่ก็ขึ้นนี่ก็ลง ขึ้นมากก็ลงนี่ลงเยอะหน่อย
ลงนี้ต้องลงอยู่เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งเอาของไปลงนะ
เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ แมวลงแล้ว
รออีกรอบนึง นี่ตอนสร้างบ้านเนี่ย ทำไมรู้ว่า
ตอนนั้นมันไม่ท่วมมาเลยตอนนั้น
ปีไหนสร้างได้ปีไหน
35ตอนนั้นปลูกม่วงได้กินนะ
เนี่ยวิธีการต้องยังไงต้องดีดบ้านอย่างเดียวนะ ถ้าจะแก้นะ
แค่เราก็ไม่เอาชั้นล่างแล้วนะเราก็
เอานะปีเราโหต้องลง ชั่วโมงเซนละเซนละเซนละเซน
ปีที่แล้วมันคาบสังกะสีนะขาวๆนั่นมันเป็นคราบน้ำ เกือบจะถึงไม่ถึง
แล้วพายไปไหน
พายเรือ
พายเรือ ถ้าเป็นของคนอื่นก็พังไปหมดแล้วนี่อยู่ยะนี่อยู่มะเดี๋ยวเขาคนอื่นเนี่ยของคนอื่นแตกตากแดด
เราอีกกล้องเนี่ย กล้องหนึ่งกันเนี่ย แต่จะไว้ใจก็หลัง15 ตุลาไปแล้วอ่ะเอา
เจ้าพระยาเข้ามา
มาทีก็30
เขาแปะป้ายไว้นู้น
อะไร
ป้าย
ระดับน้ำเขาทำระดับไว้
ระดับน้ำ
เอาไปทำไปเพื่อนเหรอ
ภาพเข้ามาก่อน
ทำไปน้ำอย่างเดียวเลย
ไปมาทางนู้นก็ไหว้ เจ้าพระยาปล่อยมาก
ปล่อย
นี่นะอ่างทอง
ผมเพนหนักกว่านี้โอ้ตาย
บางทีเขาแย่กว่าเราก็มี
แย่หนักกว่าเราโอ้ยเขาเป็นเมตร เก็บเกี่ยวกันหมดแล้วเก็บเกี่ยวหมดแล้วเหรอ
พอรู้
รู้
แต่ร้อยอีกหน่อยท่วม
ปีนี้เนี่ยมันมาฝากปีแล้วมาวันที่9 ตุลาเอ้ย5 ตุลา
นะ
ท่วมมาท่วมก่อนนะ
ครับ
ท่วมก่อนปีแล้วเดือนหนึ่ง ยาต้องห้ามปูแล้วต้องเกี่ยวหมดแล้ว
เราเวียวหนีเลย
สิงหาหมดแล้วเหรอ ทำไงก็ได้เอา